กองประกวด Miss Trans Thailand และ Miss and Mr. Surgery Thailand พร้อมด้วย Influencer LGBTQ ชื่อดังร่วมยื่นหนังสือเปิดผนึก ยกร่างกฎหมายรับรองเพศให้กับว่าที่สส.ธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ พรรคก้าวไกล จากสภาพในปัจจุบันประเทศไทยเป็นประเทศที่โอบรับความหลากหลายทางเพศแต่มีเงื่อนไขทำให้การใช้ชีวิตของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้นยากขึ้นในสังคมหญิงข้ามเพศที่ประสบปัญหาในการเลือกปฏิบัติ การแต่งกายตามเพศสภาพ การเดินทางไปต่างประเทศอันเป็นผลมาจากประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายรับรองเพศ ทางกองประกวด Miss Trans Thailand ขอสนับสนุนว่าที่สส.ธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ พรรคก้าวไกลที่เล็งเห็นปัญหาเรื่องเพศและเสนอให้คณะกรรมาธิการพิจารณาวาระดังกล่าว มีความเห็นว่าควรยกร่างกฎหมาย ซึ่งหากไม่มีกฎหมายรองรับในเรื่องดังกล่าวก็ยังเป็นปัญหาต่อกลุ่มคนข้ามเพศแบบนี้เรื่อยไป
ในนามผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Trans Thailand นะคะ ปีนี้เรามีความยินดีมากนะคะ ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงจุดยืนในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะคะ ซึ่ง Miss Trans Thailand เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเลยในกลุ่มคนนะคะ ที่มีผลโดยตรงในเรื่องของทางพรบกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ วันนี้รู้สึกมีความยินดีมากนะคะ ที่จะพาสาวๆน้องๆของเราเนี่ยมาแสดงจุดยืนตรงนี้ค่ะ
จริงๆก็ต้องฝากกับทางรัฐบาลเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผลมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าพวกท่านคือความหวังของพวกเราค่ะ
อ๋อสำหรับตอนนี้นะคะกฎหมายเรื่องสมรสเท่าเทียมเราผลักดันต่อแน่นอนนะคะโดยที่ไม่ต้องเริ่มใหม่เพื่อให้คนทุกเพศนั้นได้สิทธิ์ได้สวัสดิการและได้ศักดิ์ศรีของความเท่าเทียมและที่สำคัญนะคะสำหรับเวทีทรานส์นะคะพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีกฎหมายอีกตัวหนึ่งคือกฎหมายรับรองเพศและคำนำหน้าตามสมัครใจนะคะซึ่งนั่นหมายถึงว่าบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นสามารถที่จะใช้คำนำหน้าตามเจตจำนงจำไว้เลยนะคะตามเจตจำนงคือไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการแพทย์ใดๆเราให้สิทธินั้นกับบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนข้ามเพศไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เพศกำกวมและไม่ว่าบุคคลที่ไม่นิยามตัวตนว่าเป็นชายเป็นหญิงเราให้ทุกสิทธิ์ค่ะ
อย่างน้อยเนาะเราเป็นหนึ่งในฟันเฟืองหนึ่งที่ ทำเวทีนี้ขึ้นมาไม่ว่าเวทีมิสทรานหรือ Miss Surgery Thailand ซึ่งคุณหมอเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของประเทศไทย และพวกเราเป็นหนึ่งใน กลุ่มคนที่อยากส่งเสริมความเท่าเทียมตรงนี้ และสิ่งที่เรารับรู้ในขณะที่ผู้เข้าประกวดมาบอกเราว่าปัญหาในการใช้ชีวิตของพวกเขาคืออะไร อย่างการที่เขาเดินทางไปต่างประเทศเขาบอกว่า นี่แหละคือปัญหาหนึ่งเพราะคำหน้านามของเขายังเป็นคำว่านายอยู่แต่ เพศที่เขาเพศสภาพของเขาอะมันไม่ตรงกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพาสปอร์ตเนี่ยค่ะนี่คือหมุดหมายหนึ่งของเวที Miss Surgery และ Miss Trans Thailand ที่อยากสิ่งนี้ให้เกิดวันนี้เราเลยมาณตรงนี้ในวันเป็นวันเฉลิมฉลองแห่ง Pride Month เนาะและวันนี้ บุคคลที่เป็นตัวแทนของพวกเราก็คือสส ที่จะ ผลักดันร่างกฎหมายนี้ให้ผ่านไปได้และกฎหมายที่มันก็ยังทำอยู่อย่างน้อยมีคนที่เป็นตัวแทนของพวกเราเนี่ยวันนี้เราจะมาบอกถึงเจตจำนงถึงหมุดหมายที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในสังคมครับ
ค่ะรู้สึกดีใจนะคะ อย่างตัวพี่เองเนี่ยก็อยู่ทางสาธารณสุขเนาะอยู่ทางสาธารณสุขนะคะ แล้ววันนี้ดีใจมากที่อย่างทีมเขาเรียกอะไรนะขบวนของเราได้อยู่ใน กลุ่มที่ 5 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความเท่าเทียมทางสาธารณสุขนะคะ ก็คืออยากจะให้นะคะมีสังคมแล้วก็ ทางผู้ใหญ่กับสาธารณสุขเนี่ยเห็นความสำคัญนะคะในเรื่องของการให้ความเท่าเทียมในการเข้าถึงทางการแพทย์กับบุคคลทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็น LGBTQ หรือ Transgender นะคะ อย่างเช่นเราเห็นปัญหาในเรื่องของกลุ่ม Transgender เนี่ยยังมีเขาเรียกการเข้าถึงนะคะ ระบบ ความรู้ในเรื่องของสาธารณสุขของตนเองเนี่ยที่ยังไม่ถูกต้องหรือยังไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ให้ฮอร์โมนนะคะ หรือการดูแลตัวเองนะคะในเรื่องต่างๆนะคะ อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของในทางสาธารณสุขเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ